สุดเศร้า เสนาโค้ก จากไปอย่างสงบหลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย สืบเนื่องจากกรณีที่นักแสดงรุ่นใหญ่และพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกเสนาโค้ก สมชาย เปรมประภาพงษ์ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ามีใบส่งตัวจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ จากนั้นมีรายงานข่าวว่าเสนาโค้กได้ประกาศขายบ้าน เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ธนาคารและรักษาตนเอง และเจอพิษเศรษฐกิจในยุคโควิด-19 อีกด้วยล่าสุดนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังดี้นิติพงษ์หอนาคได้เผยข่าวล่าสุดผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่าประมาณ 16 นาฬิกาวันนี้ 15 กันยายน ปี 2564 เพื่อนโค้กได้จากไปอย่างสงบขณะทำใจไว้บ้างแล้วยังใจหายท่ามกลางเพื่อนดาราคนบันเทิงรวมทั้งแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้